ต้นเนี้ยที่มันมีอาการอ่ะคือเป็นช่วงหางแย้ที่เราถอยมา
ครับ อ่า
ผมจะให้อยู่ประมาณครึ่งชั่วโมง เพราะคือเราเรามองโดยรวมของสวนเนี่ยแล้วแล้วเราไม่ได้มองต้นนี้แต่พอทีเนี้ยต้นเนี้ยมันมีอาการปุ๊บเราก็ต้องต้องขยับ
อ่ะ ครับ อ่ะ
ขยับน้ำให้มันที่ก็คือยังทันยังดียังดีที่ที่ยังทันครับ
ยังยังได้ ยังได้อยู่
ยังได้อยู่ใช่
มันจะเป็นคำถามสำหรับแฟนๆนะครับ อ่า เอฟซีเกษตรเปิดใจก็ถามว่า
อืม
โห ขั้วแตกมากเลย ทำยังไงดีนะครับ พอมันแตกแล้วมันทำอะไรไม่ได้นะ
ครับ
มันต้องวางกันก่อนว่า ว่าต้นสายปลายเหตุเนี่ยนะครับ มาจากตรงไหน
มาจากอะไร
อ่า ถ้าเกิดเรารู้แบบนี้แล้วเนี่ย
ครับ
เราก็กลับไปป้องกัน
ใช่สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันในช่องเกษตรเปิดใจนะครับอ้าวว่าแต่อาจารย์หายไปอาจารย์
อ้าว ครับ เออ เดี๋ยว เดี๋ยว แป๊บหนึ่ง
<laughs> อาจารย์ลงไหวไหมเนี่ยครับเนี่ยเอา
อ่า ได้เรื่อง สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ แอบมาสอยลูกทุเรียนของพี่เจนะครับ
เรียบร้อยเลย
เอ่อ มันก็เป็นรอบที่สองแล้วใช่ไหม
ครับใช่ครับ
ของพี่เจนี่ชะนี ไอ้ที่บอกว่าชะนีหนีเข้าป่าเนี่ยนะครับเราก็บอกให้รู้นะครับ
ครับ ครับ
เป็น อ่า ช่วงนั้นก็คือเป็นช่วงความชื้นสัมผัสสูง
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็มีฝนตกด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
แต่ของพี่เจก็ไม่ได้หนี
ไม่ได้หนีครับมีมีบ้างครับแต่ก็ยังยังยังมี
เต็ม ยังพอต้นนั่นแหละนะครับเหลือจนกระทั่งต้องแต่งถูกไหม
ใช่ครับยังพอต้น ใช่ครับ
ถือว่าเยอะ
ใช่
นะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ เอ่อ เราจะต้องแต่งขาดนะครับ
ครับ
สำหรับชะนี
ขาดเลย
นะครับ ขาดเลย
ขาดเลย
อ่า ใช้กรรไกรหนีบยังไงก็ต้องขาด
ครับ ขาด
รุ่นลูกนี้นะ ลูกเท่าไข่ห่าน
ครับ
ถูกไหมนะครับ อันนี้คือชะนี
ครับ
เลือกลูกที่ทรงสวยที่สุดนะฮะ
ครับ
แล้วตำแหน่งเหมาะที่สุด แล้วก็วางขาดได้เลยนะครับ อันนี้ถือว่าจบแล้ว แต่ว่าผมก็มีเผื่อไว้สามลูกนะ
ครับ
อ่า เป็นบางจุด เดี๋ยวค่อยมาคัดอีกรอบนึง
ครับ
นะครับ ก็คือเราจะมาคัดอีกรอบนึง หลังจากที่เราโยง โยงไปด้วยคัดไปด้วย
ครับ
ก็ถือว่าจบละ
จบ
ในส่วนของพี่เจเนี่ยนะครับ ในช่วงเนี้ย ของพี่เจใช้หัวฟินแปด หัวหนึ่งร้อย
ครับ
ต้นหนึ่งก็สามหัว
ใช่ครับ
ซึ่งจะไม่เหมือนสวนอื่นนะครับ ที่ใช้หัว สี่ร้อย กับ หกร้อย นะครับ สเปคน้ำจะไม่เหมือนกัน แต่ท้ายที่สุดเนี่ยนะครับ สิ่งที่พี่เจสังเกตนะครับ เดี๋ยวให้พี่เจได้คุยดีกว่าว่าปริมาณน้ำของพี่เจใช้
ครับ
เท่าไหร่ให้เท่าไหร่
ก็ตอนนี้ผมจะให้
ครับ
จากปกติก่อนหน้านี้ต้องต้องพูดถึงก่อนหน้านี้ครับ
ครับ อ่า
ให้ที่สองชั่วโมงวันเว้นวันครับ
ครับ
แต่ด้วยเนื่องจากสภาพอากาศนะอาจารย์นะ
อ่ะ
สภาพอากาศมันมันร้อนร้อนจัดใช่ครับผมก็ปรับมาสองชั่วโมง
มันร้อนจัดมันร้อนจัด ครับ
แต่อีกวันหนึ่งผมจะให้หนึ่งชั่วโมงครับ
หนึ่งชั่วโมง
ใช่ครับ
เท่ากับว่าเราให้ทุกวันแต่วันที่เราให้ปกติเนี่ยคือสองชั่วโมง
ครับ ครับใช่ครับ
อีกวันหนึ่งก็ปกติเราจะเว้นถูกไหม
ใช่ครับ
วันที่เราเว้นเนี่ยให้หนึ่งชั่วโมงเท่ากับว่าเราให้
ใช่ครับ
ทุกวันแล้วตอนนี้
ครับ ให้ทุกวันแล้วครับตอนนี้
หนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงถูกไหมฮะ
ครับ ใช่ครับ ใช่
อ่าเพื่อให้น้ำมันพอ
ใช่ครับ ให้น้ำพอครับ
ครับ จุดที่พี่เจสังเกตเนี่ยว่าสเปคน้ำของพี่เจเนี่ยมันมันพอเนี่ยสังเกตตรงไหนฮะ
ก็ผมดูที่สีหนามด้วยครับ
ครับ อ่าสีหนาม
อาการสีหนามอาการสีลูก
ครับ
ก็
สีลูก
จากที่ปรึกษาอาจารย์ด้วยนะครับก็ที่อาจารย์บอกว่า
ครับ
อ่า สีลูกอะเทียบกับใบ
หนามหนามต้องไม่แดงตุย
อ่าน้ำน้ำอ่า ไม่แดงตุ๋ย ใช่ครับ
อ่า พัฒนาไปได้ปกติ
ครับ
แล้วหลังจากที่เราแต่งลูกครั้งแรก
ครับ
มันต้องมีการพัฒนาโตต่อ
ใช่ครับ
หยุดไม่ได้
ใช่
ห้ามแดง
ใช่ครับ
ถ้าแดงแสดงว่าน้ำไม่พอ
ครับ
ครับแต่ของพี่เจเนี่ยมีลักษณะต้นที่ขาดน้ำมาก่อนในช่วงหางแย้ถูกไหมฮะ
ใช่ ถูกครับ ถูกครับ
อ่า มันไม่เหมือนกัน
ใช่
นะมันไม่เหมือนกัน
ใช่
คือลักษณะลูกที่น้ำเป็นปกติก็จะมีทรงมีทรงยาว
ใช่ครับ
นะฮะในลักษณะต้นที่ให้น้ำไม่เพียงพอแต่ติดดีถูกไหม
ติดดีครับ ติดดี
ติดดีมาก
ใช่ครับ
ทรงมันจะเป็นยังไงนะเดี๋ยว
ป้อมๆกลมๆหน่อยอา
อ่าป้อมป้อม
ป้อม ๆ ครับ
อ่าป้อมป้อมกลมกลมกลม
ครับ ครับ
นะฮะเลือกยากไหม
ยากครับอาจารย์
คือมันกลมมาแล้วใช่ไหม
ใช่ มันกลมมาแล้วครับ
อ่าไม่รู้จะเลือกยังไง
คือแต่งใช่ คือเราเรา
อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวไปดูดีกว่านะครับจะได้เป็นเป็นวิทยาทานให้กับทีมเกษตรเปิดใจแล้วก็เป็นแฟน
อาลองไปดูก็ได้ครับ ได้
เอฟ ซี ด้วย
คือลูกมันมากลมแล้วครับอาจารย์ มันเราก็เลยแบบ
คือมองยังไงก็ก็แลดูดีถูกไหม
ใช่ครับ ดูดีครับ
ก็แลดูดีอันนี้เป็นลักษณะคือเส้นเนี้ยนะครับหนึ่งสองสามต้นเนี่ยเป็นลักษณะต้นที่ของพี่เจนี่คือจังหวะหางแย้
ครับ ใช่ครับ
เรากำลังมาไล่สเปคน้ำถูกไหม
ใช่ครับ
ตอนนั้นของพี่เจให้อยู่ที่กี่ชั่วโมงก็หนึ่ง
ชั่วชั่วโมงเดียว
หนึ่งชั่วโมง
ใช่ครับหนึ่ง
เว้น
ชั่วโมง เว้น เว้นวันครับ
เว้นวัน
ใช่ครับ
เท่ากับว่าต้นเนี้ยมันมันได้น้ำอยู่สองร้อยลิตรถูกไหมครับ
ใช่ครับ ประมาณ ประมาณไม่ ไม่ถึง สองร้อย ไม่ไม่ถึง
อ่า
สองร้อย ลิตรครับ
ไม่ถึงสองร้อยลิตร
ก่อนก่อนหน้าเนี้ย ต้นเนี้ยที่มันมีอาการอะคือเป็นช่วงหางแย้ที่เราถอยมา
ครับ อ่า
ผมจะให้อยู่ประมาณครึ่งชั่วโมง เพราะคือเรา เรามองโดยรวมของสวนเนี่ยแล้ว
อ่า
แล้วเราไม่ได้มองต้นนี้แต่พอทีเนี้ยต้นเนี้ยมันมีอาการปุ๊บ
ครับ
เราก็ต้อง ต้องขยับ
อ่า
ขยับน้ำให้มัน ที่ ก็คือยังทัน ยังดี ยังดีที่ ที่ยังทันครับ
ยังยังได้ยังได้อยู่
ยังได้อยู่ ใช่ครับ
ครับ
แต่หางแย้ไม่ร่วง
หางแย้ไม่ร่วง
อา แต่พอให้น้ำปุ๊บ ส่งน้ำปุ๊บ ก็ลูกก็เริ่มเบ่ง เริ่มไอ้นี่แล้วครับปกติครับ
อ่า ครับ แต่ลักษณะของมันก็คือไม่เหมือนต้นอื่น
ใช่ครับไม่เหมือนครับ
นะครับ ทุเรียนเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยผมคุยกับพี่เจว่าพี่เจถ้าหางแย้ขาดน้ำเนี่ย
ครับ
ถือถือว่าน้ำไม่ไม่มองว่าขาดดีกว่า
อา
น้ำน้อย
ครับ
จนกระทั่งว่ามีมีผลกระทบกับใบก็คือว่าผลพวงสะท้อนไปถึงใบใบอาจจะสลดกว่าต้นอื่น
ใช่ๆตลอดใช่ครับ
มันไม่ร่วง
มันไม่ร่วงครับ ไม่ร่วงครับ
มันจะติดดี
ติดดี
แต่พัฒนาการของลูกมันจะช้า
ช้า ใช่ครับ
ถูกไหมฮะ
ใช่
อย่างที่เราเห็นชัดเจนเลยอย่างที่ได้คุย
ครับ
นะครับติดดีโหกลมบล็อกเลยอย่างกับลูกมะนาว
ครับ ใช่ครับ
นะฮะแต่ในขณะ ต้นอื่นเนี่ยเป็นเป็นลักบี้เลย
ที่เป็น อ่าใช่
ยาวอย่างนี้เลย
ใช่ครับ
นะครับ เนี่ยสังเกตได้เลยนะครับ
อ่าอันนี้ขึ้นไปต้นนี้ติดเยอะมากครับ
เนี่ย น้ำน้อยเป็นเหตุสังเกตได้
ครับ
ทรงจะเป็นแบบนี้
ครับ
นะครับทรง
ทรงมันกลม
อ่าเดี๋ยวพี่เจเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไปตัดไอ้ไอ้ไอ้ต้นที่น้ำพอดีพอดีมาให้ดู
ครับ
เห็นไหม
พัฒนาการ
อ่า
ในรุ่นเดียวกัน
พัฒนาการในในรุ่นเดียวกันนะครับ
ครับ
ทรงจะไม่เหมือนกันนะทรงจะไม่เหมือนกัน
ครับ
เห็นไหมครับ
อืม ใช่ครับ
ทรงจะไม่เหมือนกันในรุ่นเดียวกันอันนี้ในในต้นที่น้ำเขาพอเหมาะ
ครับ
นะไม่อ่าไม่น้อยนะครับพัฒนาการจะดีทรงเขาจะยาวนะครับส่วนตัวเนี้ย
กลม
กลมเลยกลมบล็อกมาเลยนะฮะทรงตูดเขาก็จะป้อมเข้ามาเลยนะครับถามว่าในอนาคตนะครับลูกนี้ต้นนี้นะครับทรงจะเป็นแบบไหนไม่ได้ต่างกันนะ
กลมบล็อก อ๋อ
นะครับไม่ได้ต่างกัน
ครับ
เพราะว่ากระบวนการพัฒนาการของของทุเรียนเนี่ยในในช่วงทำทรงทำไซส์ทำหนามเนี่ยนะครับช่วงแรกๆเลยนะครับมันจะมีผลเฉพาะช่วงนี้แล้วหลังจากนั้นมันก็จะยาวปกติ
อ๋อ
นะครับ
ครับ
แล้วก็จะมีอ่าเขาเรียกว่ามีความแตกต่างกันหน่อยนึง
ครับ
เวลาขยายข้างเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยจะออกประเภทที่ว่าบวมข้างได้มากกว่า
ครับอ๋อ
นะครับบวมข้างมากค่อนข้างจะป้อมหน่อยนึง
ครับ
นะครับแต่ทรงนี้จะเป็นทรงแบบทรงกล่องทรงยาวมาเลย
ครับ
นะครับแต่ก็ดีนะครับ
ครับ
ทำให้เราได้รู้ว่าการที่เราให้น้ำเกินร่วง
ในระยะห่างแย้
ในระยะห่างแยะนะแต่การที่เราให้น้ำน้อยกว่ามาตรฐานไปนิดนึง
ครับ
เหี่ยวหน่อยแต่ไม่ร่วง
ติด ติดดี
อ่าแต่ติดดีนะครับ
อันนี้เห็นชัดเจน
เห็นชัดเลยก็การให้น้ำช่วงนี้การให้น้ำช่วงนี้เนี่ยของพี่เจก็บอกไปละก็คือวันนี้ให้สองชั่วโมง
ครับ
พรุ่งนี้ให้หนึ่งชั่วโมง
ครับ
แต่ในอนาคตหลังจากนี้หลังจากที่เราได้ซอยลูกอีกครั้งหนึ่งแล้วนะพี่เจต้องมายืนที่สองสอง
ครับ ต้องขยับแล้ว เริ่ม
ต้องขยับแล้วเท่ากันแล้วนะ
ใช่ครับ
วันนี้ให้สองชั่วโมงพรุ่งนี้ก็ต้องให้สองชั่วโมงถ้าสองชั่วโมงเนี่ยมันก็เทียบเท่ากับว่าสี่ร้อยลิตรไหม
อ่า
ถึงไหม
สองชั่วโมง หัว หัวมัน ร้อย ลิตรครับ สองชั่วโมงก็ หกร้อย
หกหกร้อย
อา หัวละ ร้อย ลิตร ต้นละสามหัวใช่ครับ
อ๋อมันสามหัว อ่าชั่วโมงละสามร้อย
ใช่
สองชั่วโมงก็หกร้อย
ใช่ครับ
วันละหกร้อยลิตรหกร้อยลิตรหกร้อยลิตร
ครับ
ถึงว่าถือว่าเป็นเป็นปริมาณน้ำที่โอเคสำหรับสวนของพี่เจ
ครับ ใช่ครับ
นะฮะแต่สำหรับสวนอื่นนะครับสำหรับสวนอื่นนะครับจะลองใช้สเปคของพี่เจดูก็ได้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสิ่งที่ต้องสังเกตนะครับให้สังเกตเหมือนพี่เจสังเกตหนึ่งพัฒนาการของลูกสองพัฒนาการของหนามนะครับ
ครับ
ต้องไม่แดงนะครับไม่มนนะครับขั้วต้องใสนะครับ
ใช่
สุดท้ายเลยก็คือใบ
ครับ
ต้องสด
ใบต้องสดด้วย
ครับใบต้องสด
อา
ช่วงนี้ไม่น่ากลัวนะ
ครับ ไม่น่ากลัวครับอาจารย์แต่มี
ไม่น่ากลัว
แต่มีอีกอย่างหนึ่งก็คือ
ครับ
ในช่วงเนี้ยที่อากาศเนาะ
ครับ
ในแต่ละพื้นที่ด้วยนะครับอาจารย์ อย่างของผมเนี่ยจะเจอลมด้วย แล้วก็อากาศร้อนด้วย
อ่ะ ครับ
ผมก็จากที่มองเนี่ย เราก็ให้น้ำเหลือ น้ำเกิน
อ่ะให้ให้เกินไว้ก่อนให้เกินไว้ก่อน
นิดนิดหนึ่ง เกินแต่ อ่า ที่ปรึกษาอาจารย์ก็คือต้องไม่เกินมากจนมีอาการ
อ่าใช่
การที่ว่าขั้วแตกอะไรครับ
ครับ อ่า
ก็ ก็ให้ ให้เกิน เกินไว้
อาการอาการขั้วแตกพี่เจ โดยทั่วไปมันจะเกิดขึ้นแบบนี้คืออาการน้ำน้อยแล้วมากระชากน้ำมากกว่า
ครับ อืม อ๋อ
อย่างเช่น สมมุติว่าเราเราประคองน้ำอยู่ที่อย่างของพี่เจประคองน้ำอยู่ที่หนึ่งชั่วโมง
ครับ
หนึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงวันละวันละหนึ่งชั่วโมงก็เท่ากับว่าวันละสามร้อย
ครับ อืม
วันละสามร้อยลิตรเนี่ยนะครับในจังหวะที่อุณหภูมิเพิ่มขึ้น
ครับ
แล้วก็มีลมมา กันโชก
อืม
ทำให้ความชื้น
ใช่
นะครับความชื้นในสวนเราเนี่ยความชื้นหน้าแปลงเนี่ยหายไปเยอะ
ใช่ ใช่ครับ
ถามว่าต้นอยู่ได้ไหมอยู่ได้
ครับ
ลูกอยู่ได้ไหมอยู่ได้แต่พัฒนาการค่อนข้างช้า
ครับ อืม
แล้วในจังหวะที่เราอยากจะจะเพิ่มน้ำขึ้นมากระชากน้ำขึ้นมาสองเท่าตัว
อืม ครับ
นะครับอันนั้นน่ะพัฒนาการของของระหว่างข้างนอกกับข้างในมันไม่แมทช์กัน
อา
อย่างเช่น
อืม
ผมยกตัวอย่างนี้
ครับ
กระบวนการข้างในมันมีการพัฒนาการ
ครับ
อยู่เรื่อยๆปรากฏว่าอากาศข้างนอกมันบีบ
อ๋อ
มันบีบรัดเอาไว้ก็คือหนึ่งความแห้ง
ครับ
สองอุณหภูมิที่เพิ่มขึ้นนะครับทำให้ผิวข้างนอกนั้นมันขาดน้ำมันมันบีบรัดเอาไว้
ครับ อืม
นะครับแล้วปรากฏว่าข้างในเนี่ยมันมีการขยายตัว
อ๋อ
มันไม่แมทช์กันนะครับ
ครับ
ก็เลยทำให้ปริจากข้างในออกมา
แต่ข้างในบี อา เลยปริอืม
อ่า
ครับ
ถามว่ามันจะร่วงไหมไม่ร่วง
ไม่ร่วง
ไม่ร่วงแต่ปรินะครับไม่สวยนะครับมันจะเป็นคำถามสำหรับแฟนๆนะครับอ่า
ครับ
เอฟซีเกษตรเปิดใจก็ถามว่า
อืม
โหขั้วแตกมากเลยทำยังไงดีนะครับ พอมันแตกแล้วมันทำอะไรไม่ได้นะ
ครับ
มันต้องวางกันก่อนนะฮะว่าต้นสายปลายเหตุเนี่ยนะครับมาจากตรงไหน
มาจากอะไร
อ่าถ้าเกิดเรารู้แบบนี้แล้วเนี่ย
ครับ
เราก็กลับไปป้องกัน
ใช่ครับ
ถูกไหมก็ดูเรื่องสเปคน้ำจังหวะที่เราขึ้นได้แล้วขึ้นเลย
ครับ
นะครับแล้วก็ยืนสเปคน้ำตรงนั้นให้สุดก่อน
ครับ
นะครับผมเชื่อว่าของของพี่เจเนี่ยน่าจะยืนสเปคน้ำหลังจากที่แต่งชุดนี้ไปก็คือยืนสอง สอง
สอง ซอง ครับ
สองชั่วโมงกับสองชั่วโมง
ใช่
ก็ถือว่าโอเคยาวไปจนกระทั่งถึง เอ่อ เท่าประมาณโลกว่า
ครับ โลกว่า
หลังดอกบานน่าจะประมาณเอ่อ
น่าจะมี สาม ชั่วโมงแล้วแหละตอนนั้น
อ่าน่าจะมีสามชั่วโมง
ครับ
หลังจากดอกบานไปหกสิบวัน
ครับ
ผมเชื่อว่าน่าจะมีสาม สาม สามเลยจ้ะทุกวันนะ
ครับ ทุกวัน
อ่าทุกวันนะครับ
ครับ
มันเป็นการ รองรับ ปริมาณน้ำที่จะมากระชากตัวเช่นฝน
ครับ อืม
ตอนนี้เรายังไม่รู้เลยดูพยากรณ์อากาศว่าคืออุณหภูมิสูงอุณหภูมิต่ำ
ใช่ครับ
และก็ยังไม่รู้เลยเมื่อไหร่ฝนจะตก ใช่ไหมเขาบอกว่าจะตกเป็นหย่อมๆถ้าโชคมันไม่ดีพี่เจ
ใช่ ครับ
อ่ามันมาตกที่หย่อมเราอ่ะ
ครับ อื ใช่ครับ
ที่หย่อมเราอยู่เนี่ยตรงเนี้ย
โซ
นะ
โซนนี้แต่โซนนี้เนี่ย ถ้าถ้าในบริเวณนี้นะครับ
อ่า
ที่นี่ไม่ไม่ค่อยตกนะอาจารย์แต่ที่อื่นตก
ไม่ค่อยตก ตก
ก็ก็อาจจะแจ็คพอตมาเจอเราก็ได้
อ่า แต่ถ้าเกิดที่อื่นไม่ตก
ที่นี่ตก
ที่นี่ตก
<chuckles> ครับ
ถ้าวางน้ำมาไม่ดีนะครับวางน้ำน้อยมาโอกาสขั้วแตกเยอะ
ใช่ใช่
แต่ถ้าเกิดวางน้ำดีมาต่อให้ฝนตกโอกาสแตกก็น้อย
อืม ครับอ๋อ
นะครับ
อ่าถ้าเกิดว่ามีดอกรุ่นอื่น ๆ อยู่ในต้นด้วย
ครับ
แล้วเราขึ้นน้ำสองชั่วโมงสามชั่วโมงจะเป็นไร
อืม
มีผลครับดอกแตกร่วง
มีคน ร่วง
ครับดอกแตกร่วง
ครับ
อันนี้อันนี้ให้ให้ระวังไปถึงแฟนๆด้วยนะว่าของพี่เจเนี่ยนะครับส่วนมากเป็นดอกรุ่นเดียวกันแต่ถ้าเป็นดอกรุ่นน้องของพี่เจจะเป็นทั้งต้นเลย
ครับ ครับ
นะครับเป็นทั้งต้นเลยก็
ใช่
control น้ำเอานะครับ
ครับ
ประสบการณ์จากดอกรุ่นพี่
ครับ
ปริมาณน้ำตรงนี้เอาไปใช้กับดอกรุ่นน้องได้เลย
ใช่ครับ
นะครับ
แสดงว่าเราขึ้นน้ำตรงนี้ก็ระวังเรื่องการให้น้ำมากเกินไป
มันต้องทำ soft valve มันต้องต้องทำวาล์วปิดเปิดนะครับในต้นที่ยังมีดอกอยู่นะครับต้องไม่เกินนะครับต้องไม่มากเกินแล้วก็ต้องไม่น้อยเกินนะครับสุดท้ายนะครับหลังจากชุดน้องมันมันบานจบ
ครับ อืม ครับ
เข้าวงจรหางแย้
ครับ
เราก็ต้องมาทำเหมือนเดิมนะครับมาจำกัดสเปคน้ำเหมือนเดิมจำกัดเวลาจำกัดปริมาณน้ำอาจจะต้องมีเว้นน้ำออกไป
ใช่ ครับ
สองวันนะครับดูหางแย้เป็นหลัก
ครับ
นะครับดูใบเข้าช่วยด้วยนะครับนี่คือของส่วนของพี่เจ
ใช่ครับ
ครับผม
แต่อย่างอย่างที่มีอย่างนี้ครับอาจารย์อ่าในในต้นเดียวที่มี
ครับ ครับ
มีดอกกำลังบานแล้วก็มีลูกที่เป็นลูก
ครับ ครับ
ถ้าเราถ้าเราถ้าแนะนำตามที่อย่างอ่าแฟนๆเนี่ยเขาถามมานะอาจารย์จะให้น้ำยังไงหรืออะไรยังไงก็คือเราต้องให้ไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไป
ครับ อ่า ใช่
ตามที่ที่
ไอ
อาจารย์
ไอคำว่าที่ไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปเนี่ยมันมันเป็นภาษาที่ฟังง่ายมากพี่เจแต่มันมันเป็นการปฏิบัติที่ยากมากใช่ไหม
ก็อาจจะถ้าเขาไม่เข้าใจนะอาจารย์
อ่าถ้าไม่เข้าใจคือเขาไม่มีหลักยึดว่าอ่าจะไปดูตรงไหนถึงถึงจะบอกว่าน้ำมาก
อืม ครับ
จะไปดูตรงไหนถึงจะบอกว่าน้ำน้อย
อืม
อ่ามันมีทั้งพี่ทั้งน้อง
อืมใช่ครับ
ต้องบอกงี้ถ้าในจังหวะที่เราไม่ไม่มีผลกระทบในเรื่องของฝนที่จะเข้ามาหาเราเนี่ยนะ
ครับ
นะครับไอเนี้ยขาดน้ำอยู่ได้นะน้ำน้ำน้อยอยู่ได้แต่มีปัญหาเฉพาะแดงแต่ถ้าเกิดเราไม่น้อยเกินไปนะครับ
อ๋อ อ๋อแดง ครับ
ลูกไซส์เนี้ยนะครับแต่ถ้าเกิดเราไม่น้อยเกินไปแล้วดอกรุ่นน้องพัฒนาแบบไม่แตกนะ
อืม
นะครับสดแต่ไม่แตกนะครับสุกแก่หอมพร้อมบานเป็นปกตินะครับก็ยืนสเปคน้ำได้เลยสเปคน้ำนั่นแหละ
ครับ อืม ครับ
นะครับไม่ต้องถอยนะครับ
อืม
เพียงแต่ว่าพอมันบานจบเมื่อไหร่นะครับก็เว้นน้ำไปสักหน่อย
ครับ
นะครับอาจจะสองวันตัวมันเองอยู่ได้
ครับอ๋อต้นนี้อยู่ได้ครับเพราะมีมีเหมือนกันครับมีแต่มีอยู่ไม่กี่ต้นครับ
รุ่นนี้อยู่ได้ ครับ ก็เห็นมีประปราย
ใช่ มีประปรายครับ
นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะทางทางบ้านบ้านเรานะทางฝั่งตะวันออกนะผมเชื่อว่าชุดเนี้ยนะครับ
ครับ
กับชุดน้องเนี่ยอยู่คนละกิ่งนะ
ครับ
อยู่กันได้
ใช่ครับ
แล้วชุดน้องผมเชื่อว่าติดดีด้วย
อ๋อ ใช่
เพราะว่าหนึ่งสภาพอากาศแห้งสองไม่มีฝนเข้ามากระทบในช่วงบาน
ครับ
นะครับ หลังจากนี้ไปประมาณสักอาทิตย์ยังไม่มีฝนเลย ยังไม่มีวีแวว
อืม อืมไม่มีเลยครับ
อ่า
เราไปดูต้นนู้นเลยก็ได้ครับ
อ่ะไป
ครับ ต้นไหนต่อครับอาจารย์ อ๋อมี
ที่มีดอกหลายรุ่น
ที่มีดอกหลายรุ่นก็มี มีนี่ครับ
นี่
อืม
ต้นต้นต้นโน้นด้วยเอออันนี้มันมีลูกไปแล้วไง
ครับ
อันนี้มีลูกไปละ
ใช่ครับ อันนี้มีลูกแล้ว
อ่า
ก็มีดอก มีทั้งเหยียดตีนหนูมา
มีมีรุ่นรุ่นนี้รุ่นนี้
ครับ
นะรุ่นเท่าไข่เห็นไหมครับเนี่ยอันนี้รุ่นเท่าไข่
ปรับ <chuckles>
รุ่นเท่าไข่แต่งได้แล้ว
ใช่ครับ อืม
แล้วก็ข้างบนนะครับ
กำลังบาน
กำลังบานนะครับสเปคน้ำตอนนี้ถ้าดูจากดอกเนี่ยถือว่าพอเหมาะ
ครับ
นะครับไม่ไม่เร่งการแตกก่อนนะครับถือว่าเป็นสเปคที่พอดีกำลังปรินะครับกำลังแย้มสุกแก่หอมพร้อมบานนะครับ
และเหยียดตีนหนูก็มาแล้ว
อ่ายังไม่พอยังมีน้อง
เฮียดิ อือ ก็เนี่ยครับที่
อ๋อ
ที่ บางคนบอกโค้งสุดท้ายอะ ผมว่าถ้า
มีโอกาสนะ
ทำดี ๆ ยังมีโอกาสครับ
มีโอกาส ของเฮียเปียก
ครับ
ของเฮียเปียก
อ๋อ เฮียเปี๊ยกมาอีก
ตอนตอนตอนนี้ดอกเต็มต้นนะ
โอ้โฮ เฮียเปี๊ยก
ร้อยเปอร์เซ็นต์ละ
ครับ
อ่าร้อยเปอร์เซ็นต์ละ
ครับ เกือบถอดใจนะ
เอออันนั้นก็
เฮียเปี๊ยกเกือบถอดใจนะ
โอ้โหหืดหืดขึ้นคอนะครับแต่ชุดแรกแกก็ขายได้หลายแสนแล้วนะ
คือ ครับ ครับ โอ้โฮ
อ่าตัดขายไปเรียบร้อย
ครับ
แล้วก็กระดุมชุดแรกไม่ออก
ไม่ออก
ออกไม่ค่อยดี
ตอนนี้
อ่าตอนนี้ไอชุดพี่ที่ติดลูกมาเท่าอ่าเท่าแก้วอะ
โอ้โฮ
เต็มต้นเลย
โอ้
แล้วยังไม่พอ
ฟาดหลายรุ่น
ดอกชุดเนี้ยออกเต็มไปหมดเลย
เก็บทุกรุ่น
เก็บเอาทุกรุ่นเขาบอกว่าปีนี้ไม่ต้องไปไหนละอยู่ในสวนนะตัดทุเรียนขายอย่างเดียว
เก็บ <chuckles> ครับ <chuckles> โอ้โฮ สุดยอด
<laughs> นี่ทดลองผมทดลองอันนี้ไป
ครับอาจารย์
สูตรใหม่นะครับของตราพระอาทิตย์
ครับ อ๋อ
ใช้มาพ่นใต้ท้องกิ่งอย่างเดียว
ครับ
ทำไปหลายแปลงผลออกมาเหมือนกันหมดเลย
อืม ครับ
นะฮะดอกออกเต็มนะไม่ว่าจะเป็นสวนพี่นกนะครับไม่ว่าจะเป็นสวนเฮียเปียกนะครับ
โอ้โฮ
ไม่ว่าจะเป็นสวนของของเราเองของผู้กองนะ
ครับ
นะครับโอ้โหดอกออกเยอะมาก
อืม
นะฮะถือว่าประสบความสำเร็จแต่ว่า
ขอวิจัย
ก็ เออต้องขอวิจัยเพิ่มก่อนต้องขอทดสอบอีกหลายๆแปลงนะครับไม่เช่นนั้นแล้วเราจะตกม้าตาย
อืม ครับ
<laughs> เพราะเรายังไม่รู้ว่า
อ๋อของ ของพระอาทิตย์
อ่าของของพระอาทิตย์นะครับของพระอาทิตย์
อ๋อ
ในอนาคตคงจะมีผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ออกมานะครับ
ครับโอ้ดีเลย
มาช่วยชักนำกระตุ้นตาดอกพวกนี้
ครับ
นะ ค่อนข้างจะหวังผลได้
ครับ
นะครับ ชัดเจน
ดี
ในสภาวะที่อากาศไม่เอื้อ อย่างที่เราเจอกันมาก็คือร้อนนะครับ
อืม
ไม่มีเย็นเลย สภาพอากาศมันเป็นปฏิปักษ์กับการออกดอกหมดอะ
ครับ
แต่มันดันชักนำให้เกิดเป็นตุ่มตาดอกได้ แม้กระทั่งใบที่ออกมาก็กลายเป็นดอกได้
อืม
อ่า ก็เป็นตัวที่น่าสนใจ
ครับ
นะครับ
โอ้โฮ อาจารย์ไม่มาลองสวนผมบ้างเลย
อ่า แต่ก็
<laughs>
อ่าแต่ก็
แต่ได้จริงนะ
รอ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 ใจเย็นๆใจเย็นๆ
รอ รอ รอ
อ่า แต่อย่างน้อยก็ยังมี
มาครับแต่แต่ก็ได้ได้เยอะแล้วครับ
อะไรให้เล่นเยอะ
ใช่ ได้ได้
อ่า ครับ
ติดเยอะแล้วครับ
โอเค ในส่วนของพี่เจ
ครับ
นะ ฝากอะไรถึงแฟนๆ เอฟ ซี ไหมฮะ
ก็ช่วงนี้ดูเรื่องสภาพอากาศครับ และการให้น้ำครับ
อืม
นะฮะ แล้วก็เตรียมน้ำไว้ให้เพียงพอครับ เพราะว่าปรากฏการณ์โรนัลดินโญ่ <chuckles> เอลนีโญ่ยังต้องเจอ
โรนัลดินโญ่
ยัง ยังต้องเจอ
พี่เจ อันนั้นนักบอล
ยัง ยังต้อง ยังต้องเจอ
เอ่อปรากฏการณ์เอลนิโย
อ่า เอลนีโญ่ครับ
เอ่อ ไม่ใช่โรนัลดินโญ่นะครับ
ยังต้องเจออะไรอีกหลาย ๆ อย่างครับ
ครับ
ครับผม
นี่แค่ปฐมฤกษ์นะ
ปฐมฤกษ์ครับ
อ่ะ สำคัญที่สุดก็คือที่พี่เจฝากไว้ก็คือในเรื่องของน้ำนะครับ ก็อีกอย่างคือความชื้นด้วยเนาะ
ใช่ครับอาจารย์
นะความชื้นสัมผัสนะครับ
ใช่
ถ้ามันยังแล้งอยู่อย่างนี้
ใช่
นะครับ ก็คงจะต้องหันมาคุยเรื่องน้ำเป็นหลักนะครับ ไม่งั้นต้นทุเรียนเราเนี่ยจะพัฒนาต่อไม่ได้ ถึงแม้จะได้ลูกแล้วก็ตามถูกไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
น้ำหนักอาจจะหาย
ใช่ครับ
พัฒนาสีอาจจะไม่ไม่เข้าถูกไหม
ใช่ ใช่
แล้วก็ต้นอาจจะทรุดได้ถ้าน้ำไม่ถึงไม่พอจริงนะครับ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นฝากไว้ในเรื่องน้ำนะครับ เตรียมหาน้ำในสวนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการขุดเจาะบ่อนะครับ
ใช่
ทำบาดาลนะครับ อ่ะ ฝากสำคัญในเรื่องของน้ำนะครับ วันนี้ผมกับพี่เจนะครับ ขอตัวลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้านะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ